องค์องคุลิมาเนี่ยชื่อท่านจริงๆก็คืออหิงสกะ
แปลว่า
อหิงสกะแปลว่าผู้ไม่เบียดเบียน
โอ้โห
นะครับ
เก้าสิบเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
<laughs> ไม่ใช่ชื่อว่าองค์องคุลิมาลน่ะเขามาตั้งให้ท่านอีกทีหนึ่งตอนท่านไปฆ่าคนน่ะ ครับเรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้ผมเล่าให้ฟัง ท่านเกิดในวรรณพราหมณ์เนี่ยนะ พ่อแม่เขาจะส่งไปเรียน
ที่ซาบาโบ
ใช่ไปไปส่งไปเรียนที่เมืองเมืองหนึ่งนะเป็นเมืองดังเลยเรียกเมืองตักกศิลานะครับเมืองตักกศิลาเนี่ยเป็นศาสตร์รวมจอมยุทธอะไรก็จะมาเรียนอยู่ที่นั่นวิชาความรู้ช่างปูนช่างไม้นักปราชญ์อะไรจะไปอยู่ที่นั่น ที่นั่นครับ ไม่ใช่เป็นระบบมหาลัยแต่ว่าเป็นระบบสอนกันในบ้านสมมติว่าผมเก่งเกี่ยวกับเรื่องเรื่องช่างไม้เงี้ยคนอยากเรียนช่างไม้ก็มามาเรียนกับผมครับคนที่มีสตังค์ก็ให้ตังค์ผมคนที่ไม่มีสตังค์นะครับคนที่มีสตังค์ก็ทำงานรับใช้ไปคอยนวดให้อาจารย์บ้างตักน้ำบ้างถูพื้นบ้างครับระบบการเรียนเป็นแบบนี้ที่เมืองตักกศิลาและอาจารย์น่ะก็จะมีชื่อเรียกว่าทิสาปาโมก ทิสาปาโมกครูผู้ส่องทิศชี้ทิศให้วิธีการทำให้ เจ้าอหิงสกะนี่ก็ไปเรียนนะครับ อหิงสกะผมอ่ะเขาอธิบายความหมายคำว่าอหิงสกะก่อนคำลบนะพอแล้วอันเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวปวดหัวอหิงอหิงสะนะครับ
อ่ะ
อ หิงสกะเนี่ยคืออหิงสกะ หิงสะเนี่ยตัวเนี้ยแปลว่าเบียดเบียน อะแปลว่า
ไม่
ไม่เบียดเบียนอหิงสกะผู้ชายคนเนี้ยนะครับชื่อว่าไม่เบียดเบียนนะครับคือพระอะไรครับ
พระองคุลิมาล
องคุลิมาลเดี๋ยวชื่อท่านนะเขามาให้ฉายาท่านทีหลังอหิงสกะแปลว่านายไม่เบียดเบียนเขาไม่ชอบเบียดเบียนใครทำบุญทำทานจริงๆแล้วปกติท่านเป็นคนแบบนั้น อ่านะครับ เราคนไทยคนไทย เอามาใช้อ่ะ ใช่ไหมผู้ชายกับผู้หญิงอ่ะอ่าสมมติผู้หญิงไม่มีใหม่หรือผู้ชายไม่มีใหม่ไปคุยคนนู้นหึง มาจากภาษาบาลีนะครับว่าหึงน่ะ หึงคืออะไรมาจากนี้คือ
เบียด
เบียดเบียนนะครับ
เบียดเบียน
เบียดเบียนถ้าเกิดผมไม่สึกไปมีมีแฟนถ้าเห็นเขาไปคุยกับใครอย่าไปหึงอย่าไปเบียดเบียนเขาไป <laughs> นะครับเราต้องอะ
อะหึง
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 อะหึงคือไม่เบียดเบียนคำว่าหึงเนี่ยเบียดเบียนเขาเดี๋ยวทะเลาะเบียดเบียนไหมเวลาผู้ชายผู้หญิงไปหึงกันเนี่ยทะเลาะกันเบียดเบียนตีกันฆ่ากันก็มีเห็นไหม
ใช่ใช่
หึงนั่นคือเบียดเบียนแล้ว
ใช่
ไม่ทุบตีหนักก็ฆ่ากันยังมีไหมพี่ลงข่าวเลยนั่นแหละมันหึงหึงมาจากหิงอ่ะหิงสกะเนี่ยแปลว่าเบียดเบียนนะครับเบียดเบียนทำร้ายกันอันนี้ชื่อเขาก็คือชื่ออหิงสกะผู้ไม่เบียดเบียนเวลาไปเรียนเนี่ยมันมีนักเรียนสองกลุ่มแกไปทำแกก็ไปทำงานรับใช้อาจารย์เพื่อศึกษาวิชาส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยมีสตังค์ไม่ต้องทำงานไม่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 ทำงานใช่ไหมก็เอาตังค์ให้อาจารย์แต่นายอหิงสกะเนี่ย
รับใช้ท่าน
เรียนเก่ง เรียนเก่งเรียนเก่งกว่าอีกผู้อีกกลุ่มหนึ่งคนมีสตังค์เนี่ยทีนี้มันเกิดการ อิจฉาริษยาเห็นผู้อื่นได้ดีแล้วทนไม่ได้นะเห็นผู้อื่นได้ดีทนไม่ได้ปุ๊บ เข้าไปฟ้องอาจารย์ อาจารย์ เห็นนะเห็นไอ้นายหิงสกาเนี่ยเรียนเก่งใช่ไหมอาจารย์ เจ้าหิงหิงหิงสกาเนี่ยอาจารย์ดูนะมันจะเป็นศิษย์คิดล้างครูนะผมเห็นมันเนี่ยมันเรียนเนี่ยระวังนะอาจารย์เนี่ย เดี๋ยวมันจะมาตลบหลังอาจารย์นะนี่ ลูกศิษย์อีกกลุ่มหนึ่งไปพูดเรื่อยๆที่เฮ้ยไม่นะอาจารย์บอกไม่เป็นไรนะมาไม่เป็นไรมาพูดอีกมาพูดมาพูดเรื่อยๆปุ๊บอาจารย์ถึงเริ่มเชื่อเว้ยแล้วเริ่มเชื่อบางทีพูดเป่าหูบ่อยๆใช่ไหมทีแรกก็ไม่เชื่อหนักๆเข้าเริ่มเชื่อเหมือนกันก็เริ่มเชื่อเหมือนกันจะทำยังไง นะครับจะทำยังไง เพราะว่า พฤติกรรมของนายอหิงสกะมันเรียนเก่งจริงๆอาจารย์สอนให้อะไรให้มันแป๊บเดียวรู้หมดนะครับต้องจำแม่นอาจารย์ออกอุบาย เอ๊ะเราจะทำยังไงดีเอาอย่างนี้ เรียกเรียกอหิงสกะมาอหิงสกะมานี่นะครับคือจะยืมมือคนอื่นฆ่าอหิงสกะอาจารย์นี่ก็ยังฉลาดเลยนะ อาจารย์มีมนต์อยู่มนต์หนึ่งชนิดพิเศษ อาจารย์จะบอกเจ้าคนเดียวนะ ครับแต่มันมีข้อแม้ว่าถ้าก่อนเจ้าจะเรียนมนต์เนี่ย เจ้าต้องไปตัดนิ้วมือคนมาให้ครบพัน ให้ครบพันถึงจะเรียนมนต์กับอาจารย์นี้ได้ถ้าเรียนมนต์อันนี้สำเร็จแล้วสบายเลยออกไปข้างนอกแต่จริงแล้วนายอหิงสกะเนี่ยแกไม่เบียดเบียนอยู่แล้วแกก็ไม่อยากไปตัดนิ้วมือคนหรอกครับเพราะว่า แกแกเป็นคนจิตใจดีพออาจารย์พูดพูดย้ำไปย้ำมาบ่อยๆเอาก็เอาวะไปนะครับคืออาจารย์เนี่ยคิดอยู่ในใจว่า